เคลียร์ซินแสฮวงจุ้ยระดับโลก อาจารย์มาศเคหธรรม ช็อกฮวงจุ้ยเปลี่ยนยุคประเทศไทยกระทบหนัก
จะมีอะไรตื่นเต้นตกอกตกใจ หรือจะมีเหตุอาพงอาเพศอะไรไหมคะ
ยุค9คือยุคธาตุไฟไฟสงครามขนาดใหญ่ทุกอย่างเข้ายากหมากแพงเข้าสู่ยุคโลกเดือดมากๆกับเผาหมด
ค่ะ
แนะปรับฮวงจุ้ยเรียกทรัพย์รับโชคใหญ่
ต้องย้ายประตูย้ายบ้าน มันเยอะขนาดนั้นไหมซินแส
ประตูเนี่ยคือปากเปิดไปก็คือเจอพลังจากข้างนอกพอเข้ามายุค9เนี่ยถ้ารับอยู่ก็คือรวยรับไม่อยู่ก็คือซวย
ปีหน้าดวงผู้หญิงรุ่งส่อแววได้นายกหญิง
จะมีนายกหญิงเหรอคะ
ไม้ก่อเกิดไฟไฟลุกโชติช่วงชัชวาล
มีแวว
ในยุค9ผู้หญิงจะรุ่งเรือง
คนดังนั่งเคลียร์วันพุธที่ 20 ธันวาคม เวลา 17:10 น.
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ Subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย